ร้องทำไม หนวกหูเงียบปีศาจ แกว่าใคร พ่อแม่ไม่สั่งสอนใช่ไหมตบคนล่วงเลยฮะ อะไร
คนใจดำ
แกกล้าดีไงมาว่าฉันอีแก่ อีขี้เมา คนอย่างพวกแกเนี่ยนะ ฉันอยากได้เป็นผัวตายล่ะ คนอย่างฉันเนี่ยนะจะมาเอาพวกแกตายแล้วเกิดใหม่กี่ชาติฉันก็ไม่เอาตัวเองจะอื้อออแล้วด่าเราไม่เป็นตามา แน่ แล้วคณิตถามมันนครไม่จัดอีกเลยไงเนี่ย พี่มาติกาอยู่ไหน พี่มาติกาอยู่ไหน อีเด็กบ้านี่
ขอโทษขอรับคุณป้า
แกว่าใครป้าฮะแม่แกสิป้าอีเด็กปากเสีย
เข้ามานะ
มาห้ามฉันว่าอย่าเข้าไปสั่งสอนลูกแกดีกว่าไหมฮะถ้าเกิดว่าชนฉันแล้วฉันล้มหัวฟาดพื้นขึ้นมาทำยังไงฮะ นี่แกหาว่าฉันไม่มีมารยาทหรือไงฮะ อีเด็กบ้า
เฮ้ยป้าสิบ้ากินเอากินเอาอยู่คนเดียว
คำก็ป้าสองคำก็บ้าฉันหน้าเด็กกว่าแกนะอีแก่
เจ้ารีบไปจากที่นี่เถอะ อย่าไปคุยกับคนบ้าเลย
อีอึง อีเด็กเวร เอาเฮ้ยชนแล้วหนีได้ไงวะนี่รอบหน้านะถ้าเกิดฉันเจอนะฉันจะชนให้ลาบเป็นหน้ากอไว้